สวัสดีครับ วันนี้เซลเอจัดให้นะครับ เดี๋ยวจะพามาสนาม Driving School รถขุดนะครับของทางคูโบต้าเจริญชัยอุบล อันดับแรกนะครับ เมื่อเราสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ดึง safety นะครับ safety จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นก้านสีส้ม safety นี่จะป้องกันการสตาร์ท แล้วก็ป้องกันการทำงานของระบบไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา สตาร์ทขึ้นมาแล้วเราไม่ดึง safety ลงนะครับ ก็ สิ่งควบคุมต่างๆของระบบไฮดรอลิกก็ยังไม่สามารถทำงานได้ จนกว่าเราจะดึง safety ลงนะครับ ก็จะมีข้อควรระวังก็คือตอนที่เราดึงนะครับ safety หรือปลด safety นะครับ มือเราควรที่จะอยู่ตำแหน่งด้านในของตัว control นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งด้านนอก เวลาเราดึงลงนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะ ชนตัวนี้ได้นะครับ ที่ถูกต้องก็คือแขนอยู่ด้านใน ปลด safety ลงแล้วนะครับ ระบบไฮดรอลิกทุกอย่างก็จะสามารถทำงานได้ นะครับ มุมมอง นะครับ ส่วน สิ่งควบคุมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันว่าสิ่งควบคุมจะมีจุดไหนบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่คันควบคุมนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา คันควบคุมตัวเดินเดินหน้าถอยหลังนะครับ <coughs> คันควบคุม ตัว boom arm นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถ ปรับได้ สวิงได้นะครับ สวิงเฉพาะแขนนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการกดซ้ายหรือกดขวา ส่วนตัวเดินก็เราสามารถใช้ เท้านะครับ ในการ ควบคุมได้เดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ก็จะมีจุดควบคุมอีกจุดหนึ่งก็คือตัว ก้าน control ใบมีดดันดิน นี่ครับก้าน control ใบมีดดันดินก็ดึงนะครับ ดึงแล้วก็วาง ก็ตัวใบมีดดันดินก็จะ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานกรณีเราทำงานนะครับ ก็เอาไว้ค้ำยันตัวรถให้มันมีความสมดุล ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ถ้ามีตัวนี้ก็จะทำให้สมดุลของรถเรามีความสมดุลแล้วก็ปลอดภัยนะครับแต่ว่าตัวดันดินก็เราก็ยังไม่ได้เอาไปแบบดันเหมือนรถแทรกเตอร์นะครับ การทำงานอาจแบบนั้นอาจจะยังไม่คล่องตัว เราใช้เป็นจุดที่ วางแล้วก็ทำให้รถเราสามารถ balance ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัวเดิน เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวเดิน เลี้ยวแบบอิสระนะครับ โยกไปด้านหน้านะครับ ตัวรถขุดเราก็เดินหน้า โยกมาด้านหลังก็ไปด้านหลังนะครับ จะเลี้ยวขวา สมุนสลับก็ได้นะครับ อันนี้สามารถทำงานได้ ก็เราก็สามารถเร่งเครื่องเพิ่มเติมได้นะครับ ใน ของรถคูโบต้าก็จะมีระบบAI นะครับ Auto Idle กรณีเรา เร่งรอบขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ามือเราปล่อยจากตัว control นี้ประมาณ 4-5 วิ รอบเครื่องจะ drop ลงมาอยู่ตำแหน่งเดินเบา แต่ถ้าเราคันควบคุมไป นะครับ เครื่องก็จะกลับขึ้นไปเร่งรอบที่เราเร่งไว้ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ ทีนี้นะครับมาดูส่วนของตัว control แล้วกันนะครับ ส่วนของตัว control เริ่มจากตัวฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานี่นะครับ ทุกท่านเห็นไหมนะครับฝั่งขวา ถ้าเราผลักไปด้านหน้า ก็จะเห็นว่าตัวแขน วางลง ดึงเข้าหาตัวเองก็ยกแขนขึ้น วางแขนลง ทีนี้นะครับ ยกขึ้นกับวางลงนะครับ ส่วนถ้าเราผลักไปด้านขวา ตัวนี้จะเป็นการ คลายบุ้งกี หรือเราเรียกว่าเทอะไรครับ เทบุ้งกี ถ้าเรา มาทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการตัก ตัก ดันเข้าหาตัวเองคือตักนะครับ ดันออกด้านขวาก็คือการเท ดึงเข้าหาตัวเอง ก็จะเป็นการยกแขน วางแขน ทีนี้นะครับ ในรถขุดเราจะมีตรง แขนนะครับ เราสามารถยืดแขนออกไปได้ ยืดแขนก็คือ เราผลักไปด้านหน้า ตัวแขนเราก็จะยืดออกไป ก็ลักษณะยืดยาวออกไป ถ้าเรา ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ ก็จะเป็นการหดแขนเข้ามา หดแขนเข้ามานะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการ หมุนนะครับ หมุนก็คือ control ฝั่งซ้าย ถ้าเรา หมุนซ้ายเราก็หันหมุนซ้ายเลยครับ control ก็จะไปฝั่งซ้าย ถ้าเราหมุนขวา นะครับ ก็จะเป็นการหมุนหรือการสวิงนะครับ ก็คือการทำงานก็จะทำงาน ควบคู่กันไปนะครับ ทั้งแขนทั้งอะไรต่างๆนะครับ กรณีเราทำงานนะครับ ก็จะเป็นการยืดแขนออกไป ยืดออกไปเสร็จปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้มีดก่อน มันจะได้ไม่ อันนี้มากนะครับ เรายืดแขนออกไป ทีนี้เราก็ค่อยๆหดแขนเข้ามาแล้วในระหว่างที่หดแขนเข้ามาก็คือเป็นการเลี้ยงชุดบุ้งกีไปด้วยนะครับ เลี้ยงชุดบุ้งกีไปด้วย ปึ๊บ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 อะไรต่างๆมาก็ ปุ๊บยกขึ้นปั๊บ สมมติเป็น6ล้อนะครับ ก็ สวิงมาฝั่งซ้าย สวิงมาฝั่งซ้ายนะครับ ทำการเทฟืบก็เทออกปั๊บ หมุนไปปึ๊บหมุนไปฝั่งขวา ยืดแขนออกไปจนสุดนะครับ กรณีเราตักอยู่ไกลสุด แล้วก็หดเข้ามา แล้วก็ตักดินปุ๊บสมมตินะครับ สมมติ ตักดินมาเสร็จปุ๊บ ตักเสร็จปุ๊บยกขึ้น ปุ๊บนะครับ หมุนมาหารถหกล้อปุ๊บ แล้วก็ ฟืบค่อยๆวางลงแล้วก็เทดินลงใส่กระบะ นี่นะครับ หลักๆของการทำงานของรถขุดก็ จะมีประมาณนี้ แต่จะมี control ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้นี่ คือตัวนี้กรณีเราต่ออุปกรณ์เสริม ที่ใช้ตัวเป็นตัว auger เป็นตัวลายแยกนะครับ ที่จะไปตัวกระแทกพื้นนะครับ เราก็กดแช่นะครับ ตัวชุดแยกก็จะทำงานนะ ของรถขุดเราก็จะมี การทำงาน อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ เราเรียกว่าใช้ความเคยชินหรือกัน เป็นการใช้ความเคยชินในการทำงาน เพราะว่า control ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องสัมพันธ์กันนะครับกรณีเรา ขุดดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมตินะครับสมมติปุ๊บขุดดินแล้วก็ ต้องดึงแขนเข้าหาตัวเองในระหว่างนี้ก็ต้องยกด้วย แล้วก็ ตักด้วย แล้วก็ยกขึ้นปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพ แล้วก็เท แต่ถ้ากรณีนะครับเป็นการ ขุด วางท่อที่อยู่ใกล้กำแพง เราก็ถึงจะใช้ตัว control ชุดนี้ที่จะเป็นตัวหมุนสวิงตัว ชุด arm นะครับ ให้อยู่ในระดับที่ เราสามารถทำงาน แบบ ไม่ต้องหมุนตัวรถนะครับ เพราะว่าบางทีเราทำงานในพื้นที่แคบ เราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นตัว ส่วนใหญ่ก็จะ สวิงมาฝั่งซ้าย สมมติปุ๊บก็ปุ๊บ แล้วก็ใช้แขน ทำงานอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหมุนสวิง แต่ส่วนใหญ่ถ้ากรณีวางท่อเขาก็จะวางท่อเป็นแนวยาวอยู่แล้ว เราก็คือต้องตั้งพื้นที่ รถให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราใช้งานปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนขุดคลองอะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ มาเตรียมสถานที่ จัดกิจกรรม Driving School ของรถขุดนะครับ ของคูโบต้าเจริญชัยอุบล ในวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มาเตรียมสถานที่ สำหรับลูกค้าที่มาเข้าร่วมในกิจกรรมวันพรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ